สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ Aqua+ Series อานุภาพความงามที่คุณสัมผัสได้
คุณยังอยู่กับบันเทิงปากม้านะคะ ถ้าเราจะพูดถึงเรื่องของการนอนหลับพักผ่อน เราก็เรียกได้ว่าเป็นการพักผ่อนที่ดีที่สุดเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าเวลาที่คุณนอนหลับเนี่ยนะร่างกายเนี่ยก็จะทำการฟื้นฟู แล้วก็ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเนี่ยนะคะ ให้ดีขึ้นมาแล้วก็เติมนะฮะสิ่งที่ร่างกายของเราเนี่ยขาดไปได้ในแต่ละวัน ซึ่ง เรื่องของผิวพรรณเนี่ยนะคะก็เช่นกันเลยนะคะผิวเนี่ยนะคะเมื่อเวลาเราได้พักผ่อนอย่างเพียงพอแล้วเนี่ยมันก็จะย่อม ทำให้เราเนี่ยนะคะมีการฟื้นฟูผิวพรรณก็จะสดชื่นขึ้นแน่นอนเลยนะคะหลังจากที่เราได้ไปพบกับมลภาวะใช้อารมณ์นะคะใช้ร่างกายของเรามาตลอดทั้งวันค่ะนะฮะเรื่องของเครื่องสำอางแล้วก็เรื่องของการทำความสะอาดเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เรียกได้ว่าสำคัญมากๆเลยทีเดียวนะคะ มลภาวะเป็นตัวการดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องกำจัดสิ่งนั้นเนี่ยนะคะให้หมดไปได้นะคะเพราะว่ามลภาวะเป็นตัวที่จะทำให้คุณเนี่ยนะคะเรียกได้ว่าเกิดริ้วรอยแก่ก่อนวัยซึ่งเป็นสิ่งที่คุณผู้หญิงหลายๆคนไม่ต้องการอย่างแน่นอนนะคะ ดังนั้นเราจะมีตัวที่สามารถจะช่วยในเรื่องของการนะฮะ บำรุงผิวพรรณของคุณเนี่ยให้กลับมาดีได้แล้วก็เรียกได้ว่าทำให้ความเข้มข้นนะฮะในเรื่องของการบำรุงเนี่ย ช่วยคุณได้ไปตลอดทั้งคืนหลังจากที่คุณเนี่ยได้ผ่านเหตุการณ์ต่างๆนานาทั้งหมดเนี่ยนะคะตลอดทั้งวันวันนี้ค่ะเราก็เลยจะจัดการนะฮะกับสิ่งที่เราไม่ต้องการให้เกิดริ้วรอยแล้วก็ความหมองคล้ำบนใบหน้าได้นะคะจาก Aqua+ Series ค่ะมาเรียกได้ว่าเป็นการให้ข้อมูลดีๆนะฮะกับคุณผู้ชมกันเลยดีกว่านะฮะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เรียกได้ว่าคืนความอ่อนวัยให้กับคุณได้ผิวพรรณคุณก็จะนิ่มนวลเหมือนเด็กเลยละค่ะเพียงแค่ข้ามคืนนะฮะเพิ่มนะฮะความการันตีด้วยนะฮะเพราะว่ามีรางวัลนะฮะในสาขาเรียกได้ว่า High Tech Heroes นะฮะจากนิตยสารมารีแคร์มาหมาดๆเลยทีเดียวอ่ะเดี๋ยวไปพบกับรองประธานฝ่ายขายบริษัท Optimo จำกัดนะฮะซึ่งจะมาให้รายละเอียดกันเลยทีเดียวให้มารู้จักกับAqua+ Series นะคะขอต้อนรับคุณสรารัตน์เอี่ยมสำอางสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เรามารู้จัก Aqua+ Series กันก่อนดีกว่าเป็นผลิตภัณฑ์
ค่ะ
อะไรคะ
ก็ Aqua+ Series นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราคิดค้นมาสำหรับผู้ที่แบบเป็นสิวง่าย แล้วก็เป็นมีแนวโน้มที่จะเป็นสิวนะคะ
ฮะ
แต่ว่าคนที่เป็นสิวเนี่ยเขาก็ต้องได้รับการดูแลด้วย
อืม
คือคนที่หน้ามันเป็นสิวเนี่ยเขาก็อยากจะหน้าสว่างกระจ่างใสด้วย
ค่ะ ถูกต้อง
ริ้วรอยแลดูตื้นขึ้นด้วย แล้วผลิตภัณฑ์อะไรล่ะคะที่จะตอบโจทย์สำหรับคนผิวมัน เพราะว่ายิ่งเวลาใช้
ฮะ
Product เนี่ยก็จะกลัวเรื่องของการอุดตัน
อืมค่ะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยค่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นในคอนเซปต์ของ Hydrating Concept นะคะ
อืม
ถูกคิดค้นขึ้นมาสำหรับผู้ที่ ผิวมัน
ฮะ
อุดตันน้อยลงนะคะ
อือฮึ
รวมถึงจะเป็นการเติมน้ำให้กับผิวเพิ่มความชุ่มชื่น แล้วก็เรื่องของการหย่อนคล้อยเนี่ยจะมาได้ช้าลงด้วยค่ะ
ค่ะ อืมแต่ว่าผลิตภัณฑ์ Aqua+ เนี่ยนะฮะเขาบอกว่า เป็นการบำรุงนะฮะได้ทั้งคืนเลยทีเดียวนะฮะคุณผู้ชมแถมว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยได้รางวัล High Tech Hero จากนิตยสาร Marie Claire คือผลิตภัณฑ์ตัวไหนอะคะ
จะเป็นตัวนี้เลยค่ะพี่ม้า เป็น multi peptide นะคะ
อืม
Rejuvenating Mask นะคะ
อ๋อเป็นมาสก์ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเป็น overnight mask คือสามารถมาร์กได้ข้ามคืนเลย
อือฮึ อื
นะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยเราได้รับรางวัลด้วยนะคะ
ม
จากนิตยสาร Marie Claire ในสาขา
ฮะ
Beauty Award นะคะ
อืม
ที่มัน High Technology เนี่ย High Tech ยังไงนะคะ ก็คือมันจะมีสารตัวหนึ่งซึ่งชื่อว่า Sol Sphere สารตัวนี้เนี่ยค่ะ จะมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า encapsulation
ฮะฮะ
ที่สามารถทำให้แบบว่าซึมลึกลงไปใต้ผิวได้อย่างใช่ค่ะ
อือฮึ ได้มากขึ้น อือฮึมันไปทำหน้าที่ยังไงบ้างอะคะ
คือตัว encapsulation เนี่ยมันจะเปรียบเสมือนว่าเป็นแคปซูล นะคะ
ฮะ
จะรวมสารต่างๆเนี่ยที่สำคัญมากมายเลยอยู่ในแคปซูลนี้นะคะ ที่สร้างมาเป็นพิเศษที่ให้แบบมีอานุภาพที่แบบเล็ก ไม่ใช่เหมือนแคปซูลยานะคะ
ฮะค่ะอืม
ซึ่งตัวนี้เนี่ยค่ะ Sol Sphere เนี่ยจะอยู่ในเทคโนโลยีที่เรียกว่า encapsulation จะเป็นแคปซูลเล็กๆดังนั้นเนี่ย
ค่ะ
ในแคปซูลผนังของแคปซูลเนี่ยจะประกอบไปด้วย hydrophilic
อือฮึ
นะคะ แล้วก็ lipophilic โดยที่ผนังของเขาเนี่ยจะหันในส่วนที่แบบชอบน้ำแปะลงไปที่ผิวหนัง
อืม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 
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยจะซึมลงไปเข้าหนังแท้เลยค่ะ
ฮะฮะฮะ
แล้วก็แคปซูลตัวเนี้ยจะแตกตัวออกมา พอแตกตัวออกมาสารต่างๆที่อยู่
อืม
ใน Sol Sphere เนี่ยค่ะจะ active แล้วก็ทำให้แบบฟื้นฟู
ฮะ มันจะทำหน้าที่ซึมเข้าไป
อืม
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็ไปฟื้นฟูส่วนที่สึกหรอ
ค่ะ ใช่
ของผิวพรรณของเราให้ดีขึ้นมากเลยทีเดียว
ใช่ค่ะด้วยเทคโนโลยีต่างๆ เหล่านี้ค่ะ เราก็เลยได้รับรางวัลจาก
ฮะ
Marie Claire
อ๋อ
ในส่วนของไฮเทค
คือก็เรียกว่าทำให้ผิวของเราเนี่ยดูดซึมได้แบบเต็ม
อืม อืมอืม
ใช่ค่ะ
ๆนะฮะ
ใช่มันซึมเข้าไปลึกไหมฮะ
ลึกค่ะ ก็คือชั้นหนังแท้เลย
อืม
เพราะว่านอกจากที่แบบ เราไปฟื้นฟูเรื่องของการหย่อนคล้อยนะคะ
อืม
โดยที่ดูแบบเรื่องของการหย่อนคล้อยเป็นหลักเลยนะคะ การหย่อนคล้อยของเราเนี่ยจริงๆแล้วมาจากสอง สาเหตุ
ค่ะ
อย่างแรกเลย25 25 30เนี่ยริ้วรอยเริ่มมาแล้วนะคะ
ถูกต้องค่ะ
มาจากอย่างไหนก่อนคะอย่างแรก
นี่แถวนี้อ่ะ
ใช่ค่ะ เรื่องของ
ริ้วรอยนี่หย่อนตรงนี้
ใช
นี่ผมอ่ยู่ใน target group เลยเนี่ย
ก็ห้อย
<laughs> ยิ่งเวลาเราแสดงสีหน้าอารมณ์
25-30 เนี่ย
อืม
เยอะๆ ถูกไหมคะ คือ รอบดวงตามาละ หว่างคิ้วมา
อืม
ร่องแก้มมานะคะ
อืม
อันนี้คือริ้วรอยที่เกิดจาก การแสดงอารมณ์
ค่ะ
ครับ
กับส่วนอีกสองส่วนที่2เนี่ยหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยจากอายุ
โอ้
อืม
นะคะ
ไม่ได้
เรื่องของอายุเนี่ยคือมันจะเกิดการเสื่อมสภาพโดยอัตโนมัติในผิวชั้นใต้หนังแท้นะคะก็คือเรื่องของอิลาสตินแล้วก็คอลลาเจนก็จะเสื่อมลงตามกาลเวลา
<chuckles> ค่ะ อือฮึ
นะคะดังนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ย เราแก้ได้ยังไงบ้างเอาเรื่องของอารมณ์ก่อนปกติเนี่ยนะคะเราอยากจะให้หน้าตึงหน้าเด้งหน้าใสบางทีเราก็ไปฉีดโบท็อก
ค่ะ อืม
ใช่ไหมโอเคโบท็อกเนี่ยค่ะเวลาเราเลือกเรายังต้องเลือกที่แบบคุณภาพดีด้วย
อืม อือ
แล้ว
อืม
ฮึ
ก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะเราต้องเลือกคุณหมอด้วยนะคะ
อืมถูกต้องฝีมือ
ถ้าสมมุติว่าคุณหมอไม่มีความเชี่ยวชาญเช่นฉีด่ลงไปปุ๊บผิดองศานิดนึงนี่หน้า
ใช
อืม
ผิดรูปได้
ไม่ได้ละค่ะน่าเกลียด
นะคะ ตัวนี้เนี่ยมันจะมีสารที่อยู่ใน Aqua+ Series Multi Peptide Rejuvenating Mask นะคะ
ฮะ
ก็คือจะมีสารที่เรียกว่า Argireline นะคะแล้วก็ Synage มันจะไปทำการหน้าที่แบบเหมือนบล็อกการสื่อประสาทของเรื่องของการหดตัวของกล้ามเนื้อ
อืม
ก็จะทำให้แบบหน้าเนี่ยค่ะฟื้นฟูขึ้นมานะคะ
อืม
กับอย่างที่สองเรื่องของริ้วรอยจากอายุนะคะ
ค่ะ
ก็ มันจะไปเพิ่มคอลลาเจนแล้วก็อิลาสตินทำให้
อืม
หน้ากลับขึ้นมาเด้งฟูอีกครั้งหนึ่ง
อ๋
อืม
ค่ะ
อโอ้โหแบบว่าสรรพคุณดีมากๆเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
แล้ววิธีการใช้ใช้ยังไงบ้างนะคะเนี่ย
ครับ
ก็วิธีการใช้เนี่ยง่ายมากเลยนะคะก็คือเราแค่ บีบ เนื้อครีมออกมานะคะโอเคเนื้อครีมจะสังเกตว่า
ฮะ
ค่อนข้างที่แบบ หนาค่ะแต่ว่าไม่อุดตันนะ
อืมอืมอืม อือ
ครับ
คะเพราะว่าจะประกอบไปด้วยสารที่ตามที่บอกมาที่มีประโยชน์ต่างๆที่จะซึมลึกลงไป
ฮึ ฮะฮะ ค่ะ
นะคะเราสามารถมาร์กได้นะคะตามบนใบหน้าหนาๆหน่อยก็ได้นะคะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ใช้ประมาณ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์
อืม
อืมสัปดาห์หนึ่งก็สักสองหนสองหน
ใช่ค่ะ
เป็นต้น
คือลอง test ได้นะคะ
แล้วมาสก์เราต้องล้างออกไหม
ตอนเช้ามาเราก็ล้างออก
อ๋อก็คือหมายถึงว่าทามาสก์ไปเลยแล้วก็นอนไปเลย
นะคะ ใช่นอนไป
โอเ
เป็น
เลย
ค
มาร์กหน้าตอนกลางคืน
ใช่ค่ะ
อ
อื
มเข้าใจ
คือสัมผัสแรกเนี่ยเวลาเราตื่นขึ้นมาเนี่ยเวลาเราล้างหน้าออกเนี่ยน่าจะรู้สึกว่านุ่มใส
ม
อืมอืมอืม
ขึ้นแล้วก็เด้งขึ้นนะคะ
อืมฮึอืมฮึ
ส่วนเรื่องของริ้วรอยที่เรากังวลนะคะ
อืม
ฮะ
ก็เราจะเริ่มเห็นผลนะคะภายในเดือนหนึ่งก็จะ
ค่ะ
อืม
เริ่มแบบเห็นผลละนิดนึง
อืมอืม
ครับผม
แต่ถ้าสมมุติใช้อย่างต่อเนื่องประมาณ2สัปดาห์2เดือนโทษทีค่ะ
ฮะ
2 เดือนเนี่ยก็จะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจน
ครับ อืม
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 ค่ะ
หาซื้อได้ที่ไหน <chuckles> อยากได้อะ
<chuckles>
<laughs> ก็ตอนนี้นะคะเรามีจำหน่ายอยู่ที่ทางร้านวสันต์นะคะแทบทุก
ฮะ
ครับ
สาขาเลยนะคะ
อืม
ทั้งทั่วประเทศไทย
อืม
ค่ะ
อืม
ก็ไปหาดูได้เลยทีเดียวนะคะ
ครับผมอ่ะ Aqua+ Series Multi Peptide นะครับ Rejuvenating Mask ขนาด 30 กรัม คือราคา 930 บาท มีวางจำหน่ายที่วสันต์แล้วก็ Euphoria Shop นะครับ ทุกสาขาเลยยังไงสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับ ที่ Customer Care 027362280 หรือว่าที่ facebook.com/aquaplusseries นะครับ พิเศษเลยสำหรับ
มีอะไร
แฟนๆ รายการบันเทิงปากม้านะครับ
ค่ะ
วันนี้ 20 ท่านแรกครับ ที่ inbox เข้ามาใน Facebook Aqua+ Series ตอนนี้นะครับ รับส่วนลดพิเศษ 30% ไปเลยกับผลิตภัณฑ์
ว้าว
Multi Peptide Rejuvenating Max เหลือเพียงแค่ 650 บาทเท่านั้น
อืม ต้องรีบๆกันหน่อยซะแล้วนะคะ
ครับ บอก Facebook อีกทีแล้วกันนะ
อืม
Aqua+ Series นะครับ
อืม
20 ท่านแรกที่ inbox เข้าไปได้รับส่วนลดตรงนี้ไปเลยนะ
นะ ทันทีเลยทีเดียวนะคะอ่ะแต่สมมติว่าใครเนี่ยนะคะ อยู่ใกล้วัดสันหรือว่าเดินผ่านวัดสันก็จัดการซะกันละกันนะคะอย่าลืมนะคะผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างเงี้ยนะคะเพื่อจะทำให้ผิวของคุณเนี่ยมีสุขภาพดีขึ้นมาระหว่างเวลาคุณหลับตลอดทั้งคืนเนี่ยนะคะด้วยนวัตกรรมนะฮะสุดไฮเทคเลยนะคะร่วมกับส่วนผสมชั้นเลิศเลยทีเดียวนะคะเพื่อที่จะให้ริ้วรอยแห่งวัยเนี่ยดูจางลงแล้วก็ผิวเนี่ยนะคะมีการยืดหยุ่นที่แข็งแรงขึ้นนะคะไม่แก่ก่อนวัยอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยนะคะ
อืม เออ
<laughs> รีบจัดการกับตัวเองค่ะคุณผู้ชมคะทันทีเลยนะคะวันนี้ต้องแบบว่าเป็นเรื่องราวดีๆที่มา พูดคุยกัน
ค่ะ
นะจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
Aqua+ Series ไม่ได้เพียงแต่มาสก์อย่างเดียวนะยังจะมีตัวอื่นๆด้วยซึ่งเหมาะมากๆสำหรับคนที่เป็นสิวนะก็โดยตรงนะฮะตอบโจทย์กับคนที่เป็นสิวโดยตรงเดี๋ยววันหลังเรามาพูดคุยตัวอื่นๆกันอีกดีกว่านะฮะเพราะว่าคนเป็นสิวมีเยอะมากเลยทีเดียวหา
ได้ค่ะยินดีค่ะ
อืม
ทางออกไม่ได้
ครับ
วันนี้แหละนะคะข่าวต่อไป Aqua+ ก็จะสามารถที่จะช่วยคุณได้อย่างแน่นอนวันนี้ขอบคุณคุณสรารัตน์มากๆเลยทีเดียวค่ะขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณคร
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ับ
ช่วงหน้ามีเรื่องดีเกี่ยวกับสมุนไพร
ครับ เออสำหรับสาว
สำหรับคุณผู้หญิง นะรูปร่างก็ไม่ใช่ว่ารูปร่างภายในดี
ๆอืม
ทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นมาด้วยเช่นกันสักครู่ค่ะ
ครับ